โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบเล่มใหม่นะครับ ก็คือดาบของเทนอิสึนั่นเองนะครับนะก็วิธีการหาดาบของเทนอิสึก็ง่ายๆนะครับ ก็มาที่ร้านค้าของทันเอ่อทันจิโร่แหละนะใช่อันเดียวกับอิสึทันจิโร่นะก็นี่ครับนี่ดาบของเทนอิสึก็ราคาเท่าๆกับดาบของทันจิโร่นะ หนึ่งพันโทเค็นกับสามล้านนะครับโอเคนะครับไป ก็จะมีทั้งหมดสาม skill นะครับ อันนี้คือเป็นการตีธรรมดานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อ่ะ อันนี้คือเป็นโมเดลดาบนะครับ ประมาณนี้นะโอเคแล้วก็นี่ตีธรรมดานะครับ skill แรกนะครับ สามารถกดค้างได้นะ อือเท่เลยทีเดียวงงปาดนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไป skill X นะครับ เท่จอดเท่จอด แล้วก็ skill C นะครับ โว้ ตึงว่าแต่มันคืออะไรอ่ะ หรือว่ามันต้องมี monster รอบๆด้วยเหรอ งั้นเราต้องไปลองกับกระสอบทรายเราแล้ว ฮ่าฮ่าไม่เจอกันนานเลยสบายดีบ่อ้าย เปิดก่อนเลยอ๋อโอเควูด damage ฮะ damage ห้าพันสี่เลย เดี๋ยวลองเปิดไฮคีดูดีกว่านะ พูดอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว skill ชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยแชงแชง skill อะไรแชงเฮ้ยไม่ไม่เคยเห็น เฮ้ย skill ใหม่เออ ฟันเลยหกพันนะครับ เฮ้ย skill แชงปรับใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวนะจะบอกว่า เฮ้ยรอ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 มึง เดี๋ยวขอฟันนี่ก่อนเดี๋ยวขอลองดาบก่อน อืมอืมอืมเดี๋ยวขอลองดาบไม่ก่อนนะเดี๋ยวเราลองดูว่าจะมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะครับนี่ลำเลยสับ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  โดนกูฟันโดนกูฟันเอาเว้ยตัวหายไปไหนวะ เฮ้ยอีเวนต์เฉยอีเวนต์เฉยว่าแต่แชงได้กินอะไรวะ แชงได้เท่าไหร่ดูดิ ขอดูแชงหน่อยว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ฟัน สับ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 โอ้สามสิบเลยเหรอ ไอแชงคูดมันเปลี่ยน skill ใหม่งั้นก็แสดงว่า มันก็คงจะเป็นอย่างที่ผมคิดใช่ไหม หรือไม่ใช่ ฮ่าฮ่าใช่ด้วย ฮู้ โอ้ ดาบแชงเปลี่ยนใหม่เอออุ้ย อุ้ยแทงเลยโอเคนะครับในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะใครได้เจออะไรใหม่ๆก็บอกกันได้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุกลูไอ้น้องรัก อะไรมึงเนี่ย แทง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 